สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามครับ ผู้ที่กดซับสไครบ์ครับ ผู้ที่กดไลค์ กดแชร์ครับ พี่น้องครับ นี่คือหน้างานครับพี่น้องครับ ค่ำคืนนี้ครับพี่น้องครับ โอ้ย หน้างาน หน้างาน
มีร้านปลาโป่งบ่ครับ
ฮะ
มีร้านปลาโป่งบ่
มีบ่ ตั้งแต่ย่างมาทางพุ้นบ่เห็นมี เตี้ย โอ้ โอ้ ทางพุ้นขายหัวหมูครับพี่น้องครับ ทางพี้ขายของทอด หมึกย่างก็มีบัดนี้ เอา ยำก็มี เอา เสื้อผ้าก็มี เอา โอ้ วัยรุ่นก็มี เอา ตำทุกอย่าง เข้าทางไหนอะลูก นี่ข้างหลังใช่ไหม ครับ หน้างาน โอ้ ข้างบนหน้างานตัวนี้ ป๊าด เสาโทรศัพท์บ่ต้องย้านคลื่นเลยมื้อแลงนี่
ไม่ได้หรอก คนมันเยอะ เด็กมันเยอะ เดี๋ยวตามดู
ด้านหลังครับพี่น้องครับ ด้านหลังเวทีนะครับ นี่ครับ มาฮอดแล้ว เสี่ยบี้มาฮอดแล้ว มาฮอดแล้ว แจ๋ว มีฮอดร้านค้าพร้อมเว้ย โอ้ ร้านค้าร้านขายหลาย โอ้ ทรู ทรู เครือข่ายที่เรามั่นใจ เครือข่ายที่เรามั่นใจ ทรู ทรู โอ้ แจ๋ว มีหน้าละเสี่ยบี้โหลดแป๊บเดียววังหนึ่งเนี่ย เวทีกลางครับพี่น้องครับ
ให้เจ้าอยู่
เวทีกลาง
ลำดวงคุณเอ๋ย
โครงล่างออก
มีทั้งปวดหัวและปวดท้อง ทั้งหอยหอยหวาย
หน้างานครับพี่น้องครับ โอ้ย สาดเสื่อมาแล้วพี่น้องเอ้ย สาดเสื่อครับ สาดเสื่อ สาดเสื่อ เสื่อสาด เอ้ย มาแคบแท้บัดนี้ มานั่งเบิ่งกันได้ไงบัดนี้ ฮะ ได้หยังกิน
ลูกชิ้นครับ 50 บาท
สาดเสื่อมาแล้วพี่น้องเอ้ย ที่ไหนไอ้การ
ครับ ครับ
โอ้ บรรยากาศหลังเวทีครับ สวัสดีครูปอ สวัสดีคุณแม่ครับ
ใส่นำหนูบ่ ใส่ถุงแม่ ใส่ถุงแล้วก็ใส่นำหนูก็ได้
ไปไหนลูกพี่ ผมไปไหนลูกพี่ ครัวอยู่ไหนครัว
ไง พุ้น ครัวอยู่พุ้น ใต้ต้นไม้พุ้น
โอ้ย หาพอเราแบบนี้ เลาะหาครัวกันครับพี่น้องครับ ลงลังแล้ว ลังลงแล้ว โอ้ โอ้ สบายดี สบายดี สวีดัส สวีดัส ไผล่ะเป็นคนเก็บกระเป๋าได้ จักเด้ เห็นป้าอำนาจส่งมาบอกว่ามีคนเก็บได้แล้วว่าซั่น
มีหยังบ่
บ่เหลือ เหลือแต่บัตร
ใครอยู่ ใครอยู่ เงินหลายปานใดล่ะ
ประมาณ 1,200 นี่แหละ
เออ เขาพักเขาบ่มีกิน เดี๋ยวเขาก็เจริญดอก
โอ้
ผู้ใดเก็บได้ล่ะพ่อ
บ่ฮู้ เห็นแต่ป้าอำนาจส่งมาบอกว่ามีคนเก็บได้ ได้แต่บัตรว่าซั่น อยู่ในกองขยะว่าซั่น
แม่มึง
หม่องที่พ่อนั่งผิงไฟนั่นแหละ เขาว่า แต่ข่อยย่างฮนอยู่หม่องเจ้าแป๊บเดียว หม่องเช้านี่ ข่อยก็คิดว่ามันสิทิ้งอยู่หลังอาคารกับหน้าอาคาร มันบ่ทิ้ง มันเอาไปทิ้งอยู่ข้างเจ้า หม่องเจ้านั่งผิงไฟหม่องเช้านี่
อันนี้บ่นี่
เอ๊ะ
อันถ่ายอยู่นี่บ่
บ่ กระเป๋าตังค์เลยแหม
เขาบ่ให้มาคืนบ่
ป้าอำนาจว่าอยู่ในไผบุ ให้มาเอา เพิ่งมาแต่บ้านนี่ ไปถ่ายบัตรมา แวะบ้านไปถ่ายบัตรประชาชนนี่ อย่างเขาว่าเป็นต่างดาวนะ ก็เลยไปแวะถ่าย
หน้าตายังคืออยู่
เออ
โอ้ย เมื่อย จริงครับพี่
โอ้ มื้อนี้เมนูหยังน้องมื้อนี้
แกงปลาย่าง
แกงปลาย่างอีกแล้วครับพี่น้องครับ ครัวพ่อแหลม โอ้ นี่ดิ
แม่โฟมหน่อย
เขามีหม่องดังไฟอีกแล้วตัวนี้
มีหมดไง
เพราะ
เชื้อเพลิง
เชื้อเพลิงก็มีให้เฮาแล้ว
เรื่องแม่ขาม แม่ขามยังแห้ง ดังใส่บ่ดีเปิดพอดี
เออ
แต่พอแกงพอพิษแล้วยังมาจิบไปร่นเต็มเขา
เจ้านอนไสแม่ใหญ่รัด
บ่นอนนำบ่นี่ละ
นอนในถาดนี่วะ
นอนในถาดแล้วเขาสิง
โอ้
นี่แค่สิงแถวนี้แล้ว
โอ้ แม่ใหญ่รัดนอนในถาดครับพี่น้องครับ สิงอยู่ในถาดพี่นะ
สิงในถาดเลย
โอ้ แม่ใหญ่รัด
สถานที่อบอุ่น
ดีครับเว้ย สิงอยู่ในครอบครัวขาวสะอาดตัวนี้ แม่ใหญ่ถาด โอ้ย โอ้ บ่แม่น แม่ใหญ่รัด
สิงอยู่ในถาดเลย
สิงในครอบครัวขาวสะอาดได้เจ้านั่น
ไอ้วันนี้สถานที่มันอบอุ่นแฮงนะ
ครับ อบอุ่นเนาะ
สถานที่อบอุ่นหมดเลย พอแล้วมื้อนี้เต็มอยู่ ยังนอนเต็มอยู่ อยู่นำมื้อนี้นะ อันเดียวแล้ว
แคบแคบพี่น้อง แคบ แคบแฮงมื้อนี้ โอ้ พ่อใหญ่หลอดตัวนี่ มาฮอดแล้วครับ จอดถึงแล้วครับ เสี่ยบี้ครับ มาฮอดจอดถึงครับพี่น้องครับ เออ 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 ป้าว่าเห็นแล้ว ป้าว่าเห็นแล้ว ในกองขยะว่าซั่น เออ บ่เหลือ ประมาณ 1,200 นี่แหละ มาเบิ่งอยู่นี่ ป๋าอำนาจว่าอยู่ในไผบุ ก็เลยมาเบิ่งว่าบัตรเหลือบ่นี่ แม่น เงินบ่ได้เสียดายดอก หาเอาใหม่ หาได้ก็กลับมามีคือเก่าล่ะ แคบแคบพี่น้อง แคบแฮง แคบจนหายใจไม่ออก
แคบ โอ้ย ยิ่งอากาศร้อน
เอา สวัสดีเจ้า เป็นจั่งใดการทำงานทำเวียก
เรื่อยๆ
เรื่อยๆหวะ
เพิ่งกางเต็นท์เสร็จ
อ๋อ
เพราะว่ามื้อนี้พื้นที่มันแคบเด้
เออ บ่ ที่พ่อถามนี่พ่อถามถึงช่องนะ
บ่ เรื่อยๆ
เรื่อยๆ เนาะ
มื้อละคลิป สองคลิป สามคลิป
เออ
มื้อใดได้หลายก็สามคลิป มื้อใดบ่ได้ก็คลิปหนึ่ง
เออ อย่าให้ขาดเด้อ
โดย
เอาให้เรื่อยๆ
จ้า
เอาขยันเฮ็ดเวียกทาง YouTube เฮาก็
แม่นครับเป็นงานเสริมเฮาเนาะ
มีแฟนคลับ แม่น
แม่น
มันก็มี FC คอยฮักคอยหอมเฮาแหละเรื่อยๆ ดอก คืออีพ่อทำนี่ละ เอาสู้ๆ ฝากช่องนำ
ฝากช่องแหน่เด้อ ช่องแอดลำเพลิน Official
ครับ
ตอนนี้คนติดตามหลายแล้ว
เออ
ฝากเข้าไปเบิ่งนำเด้อ ครับ ขอบคุณจ้า
ครับ ฝากลูกสาวอีกคนครับ จะถ่ายเบื้องหลังหลังเวทีให้พวกเขาได้เบิ่งได้ชมครับ พี่น้อง เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ครับ พี่น้องครับ คลิปหน้าไปเบิ่งด้านหน้าเวทีครับ ว่าถึงไหนกันแล้วครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้เนาะ สวัสดีครับ ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆ เรื่องราวดีๆ ทางช่องเสี่ยบี้ ท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆ ครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆ ที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆ ด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ